จากหนังสือนิทานกตัญญูร้อยเรื่อง เรื่องนางโรหิณีเป็นกัลยาณมิตรนำบิดาให้ถึงที่พึ่งอันประเสริฐ นางโรหิณีเป็นธิดาพราหมณ์ผู้มีทรัพย์มากคนหนึ่งในกรุงเวสาลี ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับอยู่กรุงเวสาลี นางได้ข่าวแล้วไปเข้าเฝ้าฟังธรรมในพระวิหาร บรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบัน กลับมาบ้านก็พูดถึงแต่ความดีของพระสมณะ และความน่าเลื่อมใสของพระสมณะให้บิดาได้ยินบ่อยๆ วันหนึ่ง พราหมณ์ผู้เป็นบิดาถามว่า ลูกเอ๋ย เจ้าหลับก็พูดว่าสมณะสมณะ คือพูดถึงแต่สมณะจนหลับไป ตื่นขึ้นมาก็ยังพูดว่าสมณะสมณะ เจ้าเอ่ยถึงแต่สมณะ เห็นทีว่าเจ้าจะบวชเป็นสมณะแน่ๆ ลูกโรหิณี เจ้าให้ข้าวให้น้ำแก่พวกสมณะอย่างมากมาย พ่อขอถามหน่อย เพราะอะไรพวกสมณะจึงเป็นที่รักของเจ้า สำหรับพ่อแล้ว พ่อเห็นว่าพวกสมณะไม่ชอบทำการงาน เกียจค้าน อาศัยเลี้ยงชีพแต่ของที่คนอื่นให้ หวังแต่จะได้จะเอา ชอบแต่ของอร่อยอร่อย แต่ทำไมพวกสมณะยังเป็นที่รักของเจ้า นางโรหิณีตอบว่า คุณพ่อถามไล่เรียงกับลูกเรื่องคุณของสมณะ คือภิกษุทั้งหลาย ลูกจะบอกให้พ่อทราบถึงปัญญา ศีล และความภาคเพียรของสมณะเหล่านั้น แก่พ่อดังนี้ สมณะทั้งหลายชอบทำการงาน คือทำสมณกิจ ไม่เกียจค้าน ทำแต่การงานที่ประเสริฐสุด คือสมณกิจที่นำมาซึ่งนิพพาน จึงละราคะโทสะได้ เพราะเหตุนั้นเหล่าสมณะจึงเป็นที่รักของลูก สมณะทั้งหลายกำจัดมูลรากทั้งสาม คือโลภะ โทสะ โมหะ ทำแต่การงานที่สะอาด คืองานที่ไม่มีโทษ จึงละบาปนั้นได้หมด คือเพราะบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ เพราะเหตุนั้นเหล่าสมณะจึงเป็นที่รักของลูก กายกรรมของสมณะเหล่านั้นสะอาด วจีกรรมก็สะอาด มโนกรรมก็สะอาด เพราะเหตุนั้นเหล่าสมณะจึงเป็นที่รักของลูก บิดาฟังคำสรรเสริญคุณความดีของภิกษุทั้งหลายแล้ว กล่าวสรรเสริญบุตรสาวว่า โรหิณีลูกรัก ลูกเกิดมาเพื่อประโยชน์แก่ตระกูลของพวกเราหนอ ลูกมีความเชื่อ มีความเคารพอย่างแรงกล้าในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เพราะลูกรู้จักพระรัตนตรัยนั้นว่าเป็นบุญญาเขตอันยอดเยี่ยม หวังว่าสมณะเหล่านั้นจะรับทักษิณาทานของพ่อบ้าง เพราะว่ายันคือบุญ คือการให้ การถวายที่ตั้งไว้ในสมณะเหล่านั้นจะมีผลไพบูลย์แก่พวกเราแน่ๆ นางโรหิณีกล่าวธรรมแก่บิดาว่า ถ้าพ่อกลัวความทุกข์ เกลียดความทุกข์ พ่อก็จงถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ผู้คงที่เป็นสรณะ จงสมาทานศีลเถิด เพราะจะเป็นประโยชน์แก่พ่ออย่างเดียว คือปราศจากโทษ พราหมณ์ผู้เป็นบิดาจึงกล่าวขอถึงสรณะ และสมาทานศีลว่า พ่อขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ผู้คงที่เป็นสรณะ ขอสมาทานศีล เพราะจะเป็นประโยชน์แก่พ่อ ต่อมานางโรหิณีขออนุญาตบิดามารดาออกบวชเป็นภิกษุณี บำเพ็ญเพียรอยู่ไม่นานก็บรรลุพระอรหันต์ ฝ่ายบิดาก็ใส่ใจพิจารณาถึงทุกประเภทต่างๆ อยู่เนืองๆ เกิดความสลดใจ ออกบวช บวชแล้วไม่ประมาท เจริญสมณธรรม ก็บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ กล่าวแล้วอุทานธรรมว่า เมื่อก่อนพ่อเป็นเผ่าพันธุ์แห่งพราหมณ์ คือนับถือพราหมณ์ เป็นพราหมณ์โดยชื่อ บัดนี้พ่อได้เป็นพราหมณ์แท้ คือลอยบุญลอยบาปได้แล้ว ปราศจากกิเลสในขันธสันดานแล้ว มีวิชชาสาม คือเช่นระลึกชาติได้ และเป็นผู้ลอยบาปแล้ว คติสำคัญของเรื่อง ที่พึ่งที่เป็นเพียงคำบอกเล่า ที่พึ่งที่เห็นด้วยสายตา ที่พึ่งที่ถึงด้วยวาจา ไม่เท่าที่พึ่งสูงสุด ที่ถึงปัญญาประจักษ์